ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกผู้ยุยงเขาแตกการพูดคำหยาบผู้เพ้อเจ้อโลภเพ่งเล็งอย่าได้ทรัพย์ของคนอื่นมีใจอาฆาตพยาบาทมาดร้ายมีความเห็นผิด10 อย่างเนี้ยเป็นเกณฑ์วัดความดีแล้ววัดความเลวล่ะก็ทำตรงกันข้ามไป10 ข้อเมื่อกี้นี้หมดเลยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็นคุณธรรมของการวัดเกณฑ์คือกาย3อย่างวาจา4อย่างใจอีก3อย่างเนี่ยเกณฑ์วัดความดีเลวของคนเพราะฉะนั้นเราใช้เกณฑ์ตัวเนี้ยวัดความดีความเลวของใครของตัวเราเองไม่ใช่ไปวัดชาวบ้านนะวัดตัวเองเมื่อรู้ว่าเรายังเลวอยู่แก้ไขการกระทำของตัวเองซะพระพุทธเจ้าใช้เกณฑ์นี้เป็นเกณฑ์วัดได้เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นเกณฑ์แห่งการไม่เบียดเบียนเดือดร้อนต่อตนเองการไม่เบียดเบียนเดือดร้อนต่อผู้อื่นการไม่เบียดเบียนเดือดร้อนต่อตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายดังนั้นมันจึงเป็นเกณฑ์วัดความดีคนดีไม่เบียดเบียนเดือดร้อนใครคนเลวมักเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นเสมอ ดังนั้นนี่จึงเป็นเกณฑ์วัดดีเลวของหลักคำสอนพระเจ้านรกสวรรค์มีจริงไหมมีตามหลักคำสอนพระเจ้า5 คติที่ไปของสัตว์นรกเดรัจฉานเปรตมนุษย์และเทวดาจริงในหลักคำสอนของพระเจ้าส่วนใครจะเชื่อไม่เชื่ออันนั้นแล้วแต่เหตุผลแต่คำสอนพระเจ้าถ้าใครศรัทธาในคำสอนของพระองค์ก็จะเชื่อใน5อย่างนี้แล้ว5อย่างเนี้ยมันจะเข้าหลักเกณฑ์ตามหลักคำสอนพระเจ้าสอดรับไม่ขัดแย้งในเรื่องของภพภูมิด้วย ประมาณนี้เนาะ สาธุอนุโมทนาจ้ะต่อไป